คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีและสตรีมีครรภ์ควรขีดยาในการรับชม จุงกะครับจุงกะสวัสดีพี่น้องประชาชนนะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ มีอะไรมากมายนะ อ๋อ แบบไหนวะนี่ เฮ้ย โอ้ ยังหน้าตัว โอ้ มีตีนของกี่เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงซื้อนะโอ้ สงสัยเป็นอาจารย์อ็อตแน่ๆเลย โอ้ โห โอ้ โห มันเป็นแบบไหน เฮ้ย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  เฮ้ย อย่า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 เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยคนเชียร์นี่ก็เชียร์คักเนาะ เฮ้ย อย่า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  แน่แน่แน่ เบอร์เบอร์ออดโอ้ โอ้ยยังวะ ไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงเลยจารถเดี๋ยววู้ ปูจะว่าทำไงแม่ โอ้ ยังยับ อันรถขี่มาจอดซื้อกันสิมาเหนียวโอ้โห ประสาทเลยว่ะ โอ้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  ได้คนขับแมคโครแล้วครับสี่ศูนย์ ได้คนขับแมคโครมาใหม่แล้ว โอ้ย เตี้ยนี่ว่ามันเล็บสิเพิ่งมา ได้จานออนมาขับแมคโครแล้วครับ นี่จารย์อ๊อดดีได้มาขับเจ้ายักษ์เขียวนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็เป็นวันเดียวแค่นั้นแหละ <laughs> ครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็เสียสุนก็ไล่ออกครับ โอ้เอาลึกอยู่ด้วยนี่ นนท์นนท์ ว่านนท์เหยียบโซตายเลยครับทางก็จะเนินเนินนะครับต้องปูทางเอา อู้อากาศหนาวหนาวเย็นเจี๊ยบ อากาศเย็นเย็นครับ <laughs> เสียสุน สบายใจเสียสุนได้ลูกน้องขับไมโครคนใหม่ครับ <laughs> ได้จ้ะ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกลูกพี่หน่อยได้ลูกน้องคนใหม่มาขับไมโคร โอ้ได้ลูกน้อง
โล
โอ้ยเจ้า โอ้ย
โล
โทรศัพท์อยู่ครับ
กินอะไรโยเรียนเสร็จเลย คือเลย
ลือลือ ไม่ลือแล้ว อันนี้ได้ลูกน้องขับคนใหม่บอกวันนี้ <laughs> อ้าวอ้าวคลิปตัด
โอ
โอ้้สวยเลย
เออไอ้เอี้ยวใจมันโทรมา
มาเอี้ยววันนี้บอรถไหม อาทอง
เออ
จ้าคริสหนูว่าคริสไปทำชั่วโมง
ไอ้เพชรไปอีกคันนึงเอาเข้ามาไหมเข้ามาไหมพี่น้อง
ไลฟ์สดบ่
เออ
โอ้เมือง
เฮ้ยใครอนุญาตให้มาถ่ายอ่ะ
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางกลับก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหาทางกลับก่อนนะ
ขออนุญาตก่อนเลย
ขออนุญาตครับ
เออ
<laughs> เหมือดนะเหมือดนะเหมือดนะได้คนขับแมคโครใหม่แล้วทำบูเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับไม่ผ่านไม่รับหรอก
ไม่รับ
ไม่รับ
รับแค่วันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ไล่ออก
เอาไหนอะ มา ทำไมอยู่คนละมุมเลย
โอ้ปลาเทือง
โอ้รุ่นเก่ากรวนจบเยอะอย่างเยอะเลยโอ้ โทรโรเวใจใจมาก
เยอะโทษนะโถ
โอ้
โอ้ ปวดประสาทกับลูกน้องแล้วเนี่ย
อาเดี๋ยวไม่เต้นเลย
มือก็รับสายไปสั่นได้โถ
รับเฮ้ยมันใหญ่เนาะ
เฮ้ยแม่ปลึดนี่รับเฮ้ยมันใหญ่โอ้จานอดเก่าจะนับ
ใส่คันเก่าขนาดนี้
ยี่แค่ได้ลูกน้องขับไปโกย โอ้ยจวดขนาดเลยว่ะ อ๋อ
โอ้ใส่กระต่ายเลยเราขับยังไม่ได้ใส่กระต่ายสักทีเลย ไม่ใช่อะไรเราหาที่ใส่ไม่เจอ
อยากใส่กระต่ายแต่หาที่ใส่ไม่เจอ
ไหน เสียแบงค์อยู่น้องน้ำคุณ
อยากใส่กระต่ายแต่หาที่ใส่ไม่เจอ
อยู่น้องน้ำคุณอยู่
โอ้ยังยับ
มาวันนี้แหละ ตรงนี้จะเข้าบ้านกรวด
อ๋อโอ้ยตัวน้ำปลาสวย ก็งานงานผมมีอะครับ
ขาผมมันใหญ่
ครับ
อารวะกันปกติครับปอนครับ
ครับผม
ไม่ลวดร้อยทีแต่คนเดียวใกล้ๆ
โอ้
โมโหแล้วไอ้ไม่ลวดเดี๋ยวบอกมันก่อนดิ ไอ้หน้าเขาก็ไม่เอาด้วยอ่ะ
ไม่น่าบอกไม่เอาแบบไหน
เทเลยเทแต่ใกล้ๆแหละไม่
อ๋อ มันไม่ยอมไปเทงานกับนายหน้าบ่
เออ รอรอเรียกแม่ไก่หน่อยดิ
เออโดนสั่งงานแล้วครับ
อ่ะไม่โทรรอไอ้โยวิ่งมาพอเรียกย่ออะไรเรียนเสิร์ชเลย โทรรอไอ้โย อ่ะไม่ไปจ้าตรงกี้เนอะนายนาที่มันพอใจ ไปเทเขาด้วย
เออนี่ร้อยที่คนเดียวนี่รถบริษัทนี่
เออร้อยเทแต่ แต่ผู้เดียว
<laughs> นายหน้าเริ่มจะบ่นแล้ว
กติกาต้องเป็นกติกา มวยต้องชกสามยก
<laughs>
เอา
<laughs>
อ่านเลย เอา สามร้อยคนครับที่ทีมงาน รอรอเกียรติตอนนี้ก็ จบเลย จบเลยฮะ
ทางตรงจากเมืองเลยนะนี่
เออ
อาจารย์ออโทรไปหาเนาะ อาจารย์ออโทรไปหามึงอยู่ไสวะ อยู่เมือง โอ้ดูแต่ หมุนพวงมาลัยยูเทิร์นอย่างเร็วเลย
ทางได้ดินได้ ทางเที่ยวเตะ น้ำข้างล่างจะน้ำ จานออส ไป ไปมาลง รถครับ จานออสครับจานออสลงเจ้า
จวดมากเลยเนี่ย
ร้อย
อาจารย์ออสครับเป็นคนขับวันนี้ ลงป่าลงโคกมายังไงไม่รู้
ไปเรียบร้อยแล้ว เดินทางไทยอย่างเดียวเติมน้ำมันเป่าโลก
<laughs> เอ๊ะโปรโมทใหญ่เลยอ่ะ <laughs> จวดมากเลยครับอาจารย์ออสเนี่ย
อ๋อลูกเรนบอก
อาจารย์ออสได้ขับรถ แบบจวดๆวันนี้ก็โอ้ ตักดินมันหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าใช่อาจารย์ออสจริงหรือเปล่า แต่ตกมันแบบนี้น่าจะแบบอาจารย์ออสเลย มาถึงก็โดนของเลยอย่างวะ
แล้วก็วิ่งไปมามาบอกมาตัว ไปวิ่งวันทั้ง ทั้งวัน เอาเจ้าที่รถ
ไปยัง
เอาเจ้าที่ทำไปรถ แบบมาเดีย เรารู้ว่าเรารู้ว่า กลัวกลัวเรื่องบ้าน
โอ้โหก็เลยสีลม ห้าวจัดเลยครับวันนี้ ไทยขับสองร้อย รุ่นแปดของสี่ศูนย์นี้ห้าวจัดครับอาจารย์ออส
จานรถมาขอลาบ้าน
วันนี้ก็คงจะไม่ได้ค่าแรงนะครับวันนี้สงสัยทำงานฟรีอาจารย์น็อตเลย <laughs> ฮะ ช่องจม <laughs>
เฮ้ย บอกเลยไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่าย
เฮียโอ้
บอย บอย บอย
โอ้ แรงเมนไหมอาจารย์อดมันนี่ลิ
สวัสดีหกร้อยห้าร้อยคนครับสวัสดีครับ
รับน้อยเมนไหมเนาะ
เสื้อเสื้ออะไรเสื้อช็อปดับซิ่ง
มาดูฝีมืออาจารย์สุนครับ อาจารย์สุนผู้ที่ไม่เคยฟังใคร
เดี๋ยว
แย่ อ๋อ เขาเดินเอาแนวบ่
ว่าที่ที่เตะตัวหน้าตัวเชิญลายหน้าละตอลโนหรอก อาที่มันมาเสนี่เลยนะ
ไหนเขาขุดถึงไหนนี่บอกเสมอคู่เก่าเนี่ยบ่ อ๋อ
โอ้สงสัยไม่เตงปวดเยี่ยว ถ้าไม่เตงก็เยี่ยว
อ๋อ เขาเดินเอาลายเดินเอาแนว
ตับเลย
เขาขุดถึงนี่เองลูกพี่
โอ้อาจารย์ คนขับไม่ครับดูทำลาย
คน คนขับใหม่
เขาเคาะโคตรคอไอ้ไอ้แง่งน่ะ
แย่ครับ คนขับใหม่ยังไม่รู้เรื่องเลยครับนี่ ไม่อาพลึดนี่
อาโคด้วยโคไอ้แง่ง
เดี๋ยว เขาแค่หอดขอบผ่านนั่นเอง
โอ้ยไม่สมศักดิ์ศรี เออ มันต้องขุดข้างหน้านี่เลย
คนขับใหม่พระท่านหูเลี้ยงหูเล่าที่ละลงมานี่สั่งสอน เอ้ย
ลงเลยยังไม่ได้ซื้อนะครับตอนนี้เจ้า เจ ซี เอ็ม เรา ขึ้นได้แล้ว ดูงานลงไปนะเป็นรถครับ
สายจะเดินเอาแนวครับ <laughs> เขาไม่ได้ให้ขุดถึงนู่น
เพราะว่า รถรับไม่พอวิ่ง
ไปเดี๋ยวไว้
ว่าปีละคันแล้วแล้วกัน เนาะ ก็เกียด
ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว
ว่า ว่า เรา
อันนี้เขาจ้างเจ้าบาทมือนี่จ้างเจ้าบาทมือนี่
ไม่ได้จ้างแล้ว ไม่แต่ไม่แต่ไม่เอา
มือเฮงงาน มือเฮงงานฟรีบ่ เอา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 
อ่าคนรอรับอยู่เนี่ย
เออเอา
เอ้
เออ
เท้ามันลื่น
เออนะเออนะเออนะเอา ครับดีปะ ครับดีปะ <laughs> ว้าวตกตกตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาเจ้า
โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันช่วยกันด้วยคลิปหน้าหนู
อะไรจะไม่คิด
ฮะ คลิปนี้ก็เอา ลำลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม
เร็ว ล่าหลายบ่อยท้ายได้ห้วย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ